สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มานำเสนอนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ กู้คืนข้อมูลนะครับที่ถูกลบออกจาก Recycle Bin นะครับ ให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะ เผลอไปลบนะครับนะ ลบข้อมูลนะครับออกจาก Recycle Bin นะครับ ซึ่งปกติเวลาเราลบไฟล์นะครับใน Windows Windows ก็จะเอามาเก็บไว้ใน Recycle Bin นะครับ หรือถังขยะที่เราเรียกนะครับ แล้วก็ พอเวลานานๆไปนะครับ Windows ก็จะค่อยลบๆไฟล์ออกไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางทีเราเกิดเผลอลบไปนะครับโดยไม่ตั้งใจนะครับใน Recycle Bin นะครับ เราก็สามารถที่จะกู้ขึ้นมาได้นะครับ โปรแกรมที่จะใช้นะครับก็คือโปรแกรม Recuva นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ จากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มาติดตั้งในเครื่องนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับเรามาดูวิธีกู้คืนกันเลยนะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับในโปรแกรม Recuva นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นลักษณะ เป็น Recuva Wizard นะครับก็คือ ให้เครื่องมันทำงานให้นะครับกึ่งอัตโนมัติไปเลยนะครับ เมื่อขึ้นมาหน้าจอนี้ท่านก็กด next ไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะ โปรแกรม Recuva ก็จะถามว่าไฟล์ที่ต้องการท่านค้นหานะครับไฟล์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ all file ก็คือไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ Picture ก็ ไฟล์ประเภทรูปภาพนะครับ Music ก็ประเภท เพลงนะครับ Document ก็ไฟล์เอกสารทั่วไปนะครับ วิดีโอนะครับก็คือไฟล์ วิดีโอนะครับ Compress ก็คือ ไฟล์ที่ถูกบีบอัดแล้วนะครับแล้วก็อีเมลนะครับเป็นไฟล์ประเภทอีเมลนะครับ เช่นผมต้องการที่จะหาไฟล์ประเภท Compress นะครับผมก็เลือกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็คลิก Next นะครับ ตัวนี้ โปรแกรม Recuva จะถามว่าท่านไฟล์ที่ท่านต้องการจะหาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับที่ลบไปนะครับ ที่ผมสนใจก็คือตรงใน Recycle Bin นะครับใน Recycle Bin นะครับก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ หากไม่แน่ใจก็ I am not sure นะครับ หรือเราจะหาใน Media Card ก็ได้นะครับ พวก Media Card ที่เราถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้นะครับ หรือใน My Document ก็ได้นะครับ หรือใน in specific location ก็คือ ใน Drive หรือโฟลเดอร์นะครับ ที่เราสนใจจะหานะครับ ก็ได้นะครับ โดยติ๊กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขึ้นมาให้แล้วก็ browse หานะครับ browse หาว่าเราต้องการหาไฟล์อยู่ตรงไหนนะครับ หรือถ้าท่านใส่ CD ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะหาใน CD หรือ DVD ที่อยู่ในเครื่องของท่านได้นะครับ แต่ผมจะหาใน Recycle Bin นะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ next ครับ next ไปนะครับ แล้วก็กด start นะครับ เพื่อให้โปรแกรมทำการค้นหานะครับ โปรแกรมก็จะทำการค้นหานะครับ ช่วงนี้ก็ให้เรารอนะครับ ขึ้นอยู่กับไฟล์ที่เราต้องการหานะมันเยอะไหมนะครับ แล้วก็ทำการ analyze damage ก็คือ ดูความเสียหายของไฟล์นะครับ ว่าไฟล์เสียหายเยอะไหมนะครับ ท่านก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ท่านก็ค้นหาแล้วครับ ทีนี้ว่าไฟล์ที่ท่านต้องการ จะกู้คืนคือตัวไหนนะครับ เช่นผมต้องการจะกู้คืนตัวนี้นะครับท่านก็ติ๊กนะครับ แล้วก็ recover นะครับ ไฟล์ QF58 v2 นี้นะครับ recover ไปไหนนะครับ ก็จะถามนะครับ ผมจะ recover ไปไว้ที่ desktop นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มาลองดูที่ desktop นะครับ อยู่ตรงไหนนอนะครับ ถ้า recover มาตรงไหนนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมลองหาพอดีมันเยอะนะครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ QF58 นะครับ เนี่ยนะครับ มี258นะครับ ก็จะคืนมานะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ค้นหาไฟล์นะครับ ที่ถูกลบจาก Recycle Bin นะครับ หายไปแล้วนะครับ ให้กลับมาใหม่นะครับ โดยใช้โปรแกรม Recuva นะครับ ท่านลองเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ก็จะช่วยให้ท่าน หาข้อมูลที่มันถูกลบไปนะครับ กลับคืนมาใช้งานได้ตามปกติครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ